ສະບາຍດີຕອນສວຍໆເນາະ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ประมาณ จักโมงอะเนาะ คือบ่ขึ้นเนาะ 12 โมงครึ่งเนาะ เราออกมาจากบ้านนายาง ที่แรกเขาว่าเขาจะไปพากันไปนอนบ้านนายางแล้ว เราไปแล้ว มันจังได๋ฮู้ ฟีลลิ่งมันบ่ได้นะทุกคน มันจังได๋บ่ฮู้นะสิว่า แล้วพวกเราก็เลยพากันออกมาจากบ้านนายางสิเดินทางเข้าหลวงพระบาง แต่ <laughs> รถตีนหัว
โอ้รู้สึกมัน
ตัวรถตีนหัวทุกคน บักส้มบักส้มบักส้มเสี่ยวพาเขาบ่ฮอดใส่ละเดี๋ยวนี้ เขาต้องไปแปลงส้มเสี่ยวก่อน
เออมัน โซกให้กว่านั้นก็คือมันแบบ อยู่ระหว่างทางเบิ่งไหมอูระหว่างทาง
อยู่ระหว่างทาง ไกลจากบ้านคนอีกพี่ นายางก็ออกมาไกลๆแล้วอย่างนี้ก็ยังบ่ฮอดปากทางเมืองน้ำบากเลย
เดี๋ยวให้อู้ย่างไปเด้อเราค่อยสิ
บดไปโอเคไป
บดไป
ค่อยสิย่างไป
คันเห็นคนละก๊อกละขอขึ้นรถน้ำเขามา
โอเค
มีความสามารถก๊อกบ่ล่ะ
มี
อืม
ได้ไป
โหดขนาด
อูจะย่างไปส่วนตัว
เบื้องนี้มันอาจจะหัวซื่อ
จะเป็นบดรถไปก่อนเพราะว่าเครื่องเขามันหลาย นี่อูจะย่างไป แล้วก็ถ้าว่าอูเห็นรถ ที่เขาเจ้าขี่มาอูก็จะลัดไป สิแหละ <laughs> เอารถจักรมามันก็เป็นแนวนี้แหละ <laughs> เพราะว่าเขาขี่มันหลายโพด เขาพามันไปแบบ บ่อนที่สุรุ่ยสุร่ายแหงแล้วก็จนตอนนี้นี่ตัวกำลังบดไปซอกบ่อนสิแปลงรถทางก็อยู่พูนบักไก่ซัวซีมาได้ <sighs> ไป โอเคบ่ ได้อยู่หวะ ไปโลดบ่ต้องห่วงค่อยเดี๋ยวค่อยย่างเอง เราต้องได้ไปเปลี่ยนอย่างแล้วแต่เดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่า มันไกลแฮงก่อนสิฮอดหน้าทางตอนนี้ <sighs> อ่ะสิละทุกคนเดี๋ยวอู้ย่างไปอีกก่อนย่างย่างย่างไปจนจะฮอดบ่อนที่แปลงรถพุ่นแหละคันถ้าว่า มื้อนี้น่าจะบ่ได้ออกไสยะละที่แรกเราพากันว่าเราสิพากันไป ไสยบุรีเลยไปหงสาเลยให้มันฮอดค่ำก็ย่ามันแต่ว่าตอนนี้รถเฮามาเพแล้วนี่แล้วก็คือน่าจะบ่ฮอดแล้วนี่อันนี้ขอให้ฮอดหลวงพระบางก่อนละจะค่อยเว้ากันว่าสิไปไสต่อ โอเคทุกคน ขออนุญาตย่างก่อนเด้อเพราะว่าต้อยขี่รถจักรซิ่งไกลไปไกลแล้ว <laughs> โอ้ ตอนนี้อูย่างมาได้ประมาณ จักนาทีแล้ววะไกลเติบละเดี๋ยวนี้เข้ามาฮอดบ้านคนละยาง เห็นละเห็นละเห็นต้ยจอดรถละต้ยขี่รถนำหน้าไปอู่ยางมาเนาะเห็นบอลจอดรถแล้วเหยียบเรียกว่า นี่ มาฮอดห้านแปลงรถละนี่แปลงได้บ่เพิ่นแปลงได้บ่
ได้
อ๋อ
แต่รู้สึกว่าหงสาบ่ฮอดแน่นอนมื้อนี้นี่
เหยียบ มื้อนี้บ่ฮอดหงสาแน่นอนเนาะฮอดหลวงพระบางกระบุญแล้วมื้อนี้นะ
ฮอดอยู่ดอกครับมีแต่คิดอยู่ว่ามันเป็นน้ำหยังน่าจะคิดว่าเป็นน้ำตีนเหี่ยวบ่เหี่ยวกับบ่แม่นนะเซ็กเวลาว่าตีนก็บ่ได้เหี่ยวนี่ตัวการ
ป้า
มาเบิ่งไหมเอาเด้อให้เบิ่งนี่นี่ล่ะ
ป้าเป็นหูเป็นไง
ตัวการของมันนะ
เฮาไปเปลี่ยนยางเลยวะ
แม่นเปลี่ยนอย่างเลย
อย่างนี้ตามมาไก่มัน
ไปเปลี่ยนเลย
นี่แหละดีที่สุด
ฮ้อนแล้วมันโลด
ทางยางในยางนอกเลยไป
เอาแบบซัวๆเด้อ
ไป
เอาแบบอย่างแบบเหยียบเล็กละเล็กไอ้เจียบบ่เข้าหั่นน่ะ
เดี๋ยวแปลงรถก่อนปะนี่ฮ่าโชคดีเนาะที่เฮาแบบมาไกลบ้านแล้วย่างมาบ่เดียว
โอ้ก็บ่มืดปานใดเด้
โดนเติบค่อยกันย่างโดนเติบ
แต่ก็คันเทียบกับตัวสุดก่อนที่ว่าเฮาเฮ็ดตีนงัวอยู่นั่นก็รู้สึกว่า
ไกลก่อน
ไกลก่อน
เป็นจะอย่างไรพี่
หิวข้าวแห้งบ่มีหยังกิน
หิวข้าวบ่มีอันจะกิน
โอ้เขาบ่มีบ่อนขายนะ
บ่มีข้าวขายมีแต่ขนมกินขนมหองท้องก่อนซัมซาท่ารถแล้ว
เฮ้ย2 โมงปลายอ่ะ
ตีนเลยไม่คิดแบบนี้ตีนเลย
อ่าเนี่ยเอาเรื่องง่ายอ่ะเอ้า
อยากกิน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กินหมดแล้ว
กินให้ก็กินก่อนพอมีแฮง
บ่แม่นตำแหน่งเท่านั้นที่เรียกว่าบอกแม่นท่านสองมือนั่นปะเลยนะซื่อๆนี่นะ
ยกตั้งนาน
นี่แปลงแล้วแล้วไป
เอากระเป๋าก่อน
ใส่หมวกก่อนโอ้ย
โอ้ย
ฮ่าฮ่า
ชีวิตเนาะรันทดเนาะ
รันทดอีหยังข่อยแล้วว่ามันม่วนอยู่เด้
มันว่า
<laughs> ชีวิตมันก็มีแบบนี้แหละสิให้แบบสมบูรณ์แบบตลอดมันบ่ได้ดอก
ควายก็งึดคือกัน
เงิดอีหยัง
งึดเสียงเจ้าเว้า
<laughs> เจ้าก็เว้าคือคอยได้ล่ะ <laughs> โอ้ใส่หมวกกันเด้อพี่น้องเอ้ยเตรียม
อ้าวหมวกกันน็อกเคยดิ
ไปวันนี้นะเจอกันหลวงพระบางเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หลวงพระบางเลยเนาะทุกคนอาจจะบ่ได้แวะไทยอหย่างละ สิไปเจอกันอยู่หลวงพระบางแล้วก็สิไปซื้อเครื่องฝากให้แม่จันแล้วก็ตุ๊กตาแล้วก็กุ๊กกิ๊กเนาะไปเบิ่งกันว่าสิซื้อหยังฝากเพิ่นเนาะติ้งติ้งคิดว่าสิเดินทางฮอดหลวงพระบางเลยแล้วสิบ่ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่าขี่มาระหว่างทางตอนนี้พวกเราฮอดเมืองปากอู่เนาะขี่มาได้ชั่วโมงนึงชั่วโมงปลายหน่อยนึง พวกเรามาเจออันนี้ ก็คือเป็นเขื่อนน้ำอู่หนึ่งเนาะทุกคนเป็นอ่างเขื่อนน้ำอู่หนึ่ง แต่ก่อนอันนี้เป็นวัดทุกคนเห็นบ่ถึกน้ำท่วมเหลือแต่ปลาย หลังคาเลยเพราะว่าเขาเจ้าตันเขื่อนหั่นนะเขาเจ้าเฮ็ดเขื่อนเขาเจ้าตันเขื่อนแล้วน้ำมันขึ้นทีนี้มันท่วมวัดเลยเห็นแต่หลังคาวัดเลยนี่ เนาะ อันนี้ก็คือเส้นทางที่จะไป <laughs> นี่ เส้นทางนี่ก็คือจะไป เมืองน้ำบากกับเมืองน้ำบากแล้วกับเมืองงอยแล้วกับไปทางพี่ก็ไปซำเหนือเนาะซึ่งไปถ้าว่าไปฮอดทางแยกตัวนึงสิไปเมืองงอยทางพี่ก็สิไป อุดมไซเนาะ ตัวก็มาลักกินมากระทันเพิ่นอยู่เฮือน พอแล้วพอแล้ว
บ่ได้รักอันนี้เขาเอิ้นขอ
ขอได้เด้อไปทุกคน บัดนี้พวกเราก็สิเดินทางเข้าหลวงพระบางแท้ๆแล้วบัดนี้ เป็นตาการพักรถไปพร้อม เจอการอยู่หลวงพระบาง
เอาอีกไหม
ฮะ เอ้ย เอาถุงหนึ่ง
เขาตื่นให้เอ็นให้มัน
ถุง10 ว่ะ
ถุงหนึ่ง 10,000
เจ้า
เนี่ยตัว ถุงนึง
มุกไว้ได้เบาวะ
บอกมากล้วยบ่เอาแต่อันนี้
เอาไปยาก มันเอาไป
แม่เป็นคนมงว่ะ
แม่นว่ะ
อ๋อ อีทงโกผา
กบฮะ
<laughs> โกผา
เอาดิ
โอ้เจ้าเนี่ย
เออก็ชอบ
เท่าไหร่อันนี้
อันนี้5,000
จีผา
แต่อยากกินดิ
ว่านโอตัวนี้น่ะ
แต่มันเอาไปยากก็เบิ่งเครื่องข่อยนี่ดิ
เอาเครื่องไปยากโพด
ถ้าได้อยู่รถข่อยมีรถดีๆข่อยซื้ออยู่ข่อยอยากกินอยู่บักกล้วยนี่
ทุกคนเดี๋ยวที่นั้นก่อน
กินซื้อกินลงมือแม่มือหน้ามาแม่
โอ้ยบ่ต้องร้องก็ได้ข่อยฮู้ว่าแซ่บบักกล้วยนี่แต่มัน
เออ
เดี๋ยวที่อันเอาไปแกงอยู่เฮือนพัก
กินยาก มันบ่มีบ่อนใส่แล้วโอ้ย
ไป
เนาะ
พวกเรามาฮอดหลวงพระบางอะเนาะมาฮอดเฮือนพักที่เคยพักอยู่หลวงพระบางแต่มาหลวงพระบางมาพักอยู่นี่เป็นเทื่อที่3แล้วเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ที่ซื้อมาเนาะขอครัวกินอยู่เฮือนพักนี่เนาะเพิ่นก็ใจดีใจดีให้อู้ครัวกินเนาะแบบเห็นแกงหน่อไม้นะเห็นหน่อไม้อยากกินแกงหน่อไม้แฮงก็เลยว่าขอแกงหน่อไม้ซะเดี๋ยวอู้สิแกงหน่อไม้ก่อนล่ะสิพาทุกคนมาเบิ่งแกงหน่อไม้น้องอู้เนาะ อันนี้คือหน่อไม้ที่ซื้อมาได้ประมาณนี้เนาะ10,000ได้น้อยเดียวแล้วก็ซื้อเครื่องอยู่ตลาดมาใส่เนาะซื้อเห็ดแล้วก็ซื้อหมากอึแล้วก็ซื้อยานางเนาะแล้วก็ยกเห็ดเนาะเดี๋ยวสิไปต้มก่อนแล้ววันนั้นสิแกงสิให้ทุกคนเบิ่งตำข้าวเบื่อ
ถ้ามีเฮาได้ไปซื้อนออยู่กลางทางเนาะแล้วก็
กับมะเพ็ด แม่น
เฮาบ่ได้กินข้าวสวยในมื้อนี้กินแต่ขนมแล้วก็
กับนมป๋องหนึ่ง
กับนมป๋องหนึ่งมื้อนี้ก็เลยว่าโอสิมา
แกงนอหิวแกงนอแฮงป้าตาดีขนาดนะนอสองถุงน้อยๆหนึ่งให้ต้อยเลี้ยวกับ
นอหวาย นอหวายยังบ่ลืม
<laughs> เจอหญิงนอวายก็จะใส่ต้มมีใส่ว่ามาสร้าง
มื้อนี้เอาซื้อนอเป็นนอหยังนอบงบ่
นอบงมา
นอบงที่เขาเจ้าบอก
เดี๋ยวเราไปล้างนอกก่อนเราทุบนอกก่อน
อยากละ
หิวข้าววะ
แม่นแล้วเราก็ได้ซื้อนั่นมาเนี่ยซื้อพวกกัน
ซื้อของกินเนาะ
ของกินหน่อยนึง
ป้าทุกคน
อันนี้แต่งกินอยู่อันนั้นเด้อ
เพื่อนพักเพิ่น
แต่งกินอยู่เฮือนพักเพิ่นที่ว่าบ่อนเราเคยมาพักกันแหละนำแม่
โชคดีได้เพิ่นยังให้เราแบบแต่งสินะ
แม่น
ขอเพิ่น
ขอเพิ่นมาแต่งกิน
เพิ่นว่าแต่งโลดแต่งโลดเพิ่นว่าสิเฮาก็บ่มีความที่ว่าจะรอซาเลย
<laughs>
นี่เดี๋ยวรีวิวให้บ้านพักเดี๋ยวบอกบ้านพักเลยบ้านพักรัตนะเด้อทุกคนอยู่บ้านอีหยังก็บ้านธาตุ
ทัดกลางวะ
บ้านธาตุอีหยังสักอย่างเลย
โอเค
แต่ว่ามันไม่ห้อมอันกายห้อมจัวมาลงมาทุกคน
แม่นใจหอมจุมามาหน่อยหนึง
เพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์เขาเด้อ
บ่ได้ล่างสมอูน
ล้าง
เบิ่งอันนี้นี่เห็นบ่นี่
เดี๋ยวค่อยล้างอีกเอาแล้วค่อยก็ค่อยล้างอะไร
ล้างแล้วก็พอแล้วไป ได้แล้วแหละงามบ่แหละ
งามมาเนาะอันนั้นเพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์เขาเด้อแต่ว่าเฮามาทุกเทื่อแล้วเพิ่นน่าฮักนะเพิ่นดีกับเฮาค่ะนะตั้งแต่ตอนมากับเขาไอทิวแล้ว
บ้านพักตัวนี้ตลอดโอ้ยนอเฮียนอเฮียนอเฮีย
บ่เฮีย
ปล่อยมันเฮียเด้คุณน่ะ
เรียบร้อย
อู้ตายเสียดาย
เดี๋ยวซอก
คำหนึ่งท่าน
อันนั้นก่อน
เดี๋ยวค่อยซอกเล็กคีบก่อนว่าเก็บเอาอยู่
พอแล้วพี่ลึกกว่านั้นหลาย
ใช่ยังทุบ
ทุบก็เอาไปทุบก่อนโอ้
โอ้ยฉันหิวแห้งแล้ว
อดเอาแป๊บนึงจังแซ่บ
แซ่บอะไรฉันหิวแห้งแล้ว
ว้าวกันไหมน้ำยานางเขาคันฟอง
อ้าวซื้อน้ำยืดตอนไหน
เอาก็ไปซื้อผักค่ะนี่
เขาจะมีขายวะ
มีโอ แต่ว่าเฮาแกงพวกนี้เฮาสิบ่ได้แกงใส่อันข้าวเบื่อบ่ได้แกงใส่อันผักเน่าหรือผักขะแยงเดี๋ยวแกงใส่ผักอีตู้
โอ้โหแกงพี่ตู้กับมีอ่ะ
เอาบ่เคยกิน ป้าบ้านนอกแท้
อ่าตัว
น่ากินบ่
อยากกินแห้งแล้วเดี๋ยวนี้ กินอย่างกระแซบไปเลยเดี๋ยวนี้เอาแล้วเอาไปแล้วเอาเฮ็ดไปนี้เอา
ค่อยเปิดบ่ได้
โอ้ โอ้ใต้ไปนี้เอา เออแป๊บ
นี่โอ้สิเหลืออยู่เงินดังแต่ฟืนนะ
<laughs>
<laughs> เอาหัว เกลือก่อนเนาะ
โดย
ซอกปลาแดกบ่เห็นตอนนี้
เรียบปลาแดก
เกลือลงไปก่อนเนาะนี่
อ๋อเพชรจะใส่เป็นหน่วยเลยว่ะ
ใส่เป็นหน่วยเด้กินหะลงไปอันตัว นี่ปลาแดกเพิ่นเนาะแม่นอยู่บ่เนาะปลาแดกแกงเนาะ
ท่านมั่นใจปานใดว่ามันสิโอเค ปลาแดกแล้วนี่นะ
ปลาแดกเนาะ
อืม อ๋อถูก
ไปโลด ได้ละ แบบลวงเหือนเพิ่นขนาดเฮานี่
แป้งโน่กะ บ่ใส่แป้งโน่กะ
จักหน่อยค่อยใส่เป็นนัวนะ นี่ ใส่มะอึก่อนมะอึนี่มันนานเปื่อย
นั่นเปื่อย
รู้สึกว่าหิวแฮงไอ้ตอนนี้นะ
มืดบ่จะว่า
หมด
มั่นใจ
มั่นใจ ค่อยมั่นใจแป้งนัวค่อย
อืม
เดี๋ยว
โอ้
แม่อยู่เฮือนพัก
โอ้หิวกระหายอันหิวกระหายแกงนอแฮง
อันเดียวแม่อยู่เฮือนพักว่าเอาแป้งนัวซื้อมาเมื่อวานถุงบักเยอะไปก็ได้หมด
แฟนเจ้าสิซื้อสองหน่วยบักอึ งึดซะละงึด แต่ข้อยมักได้เวลากินอันแกงนอแล้วใส่บักอึ
นี่เห็นบอกบุคคลน้อยหนึ่งอะติดละ
ยังเหลือ
บุคคลน้อยหนึ่งอะเขาเบื่อติดละ ทีละต้นมาเบิ่งนี่ น่าแซ่บไหม
ก็ถูกซอกก็มึง
มาเร็ว น่าแซ่บไหม
น่าแซ่บมากเลย ฉันก็หิวมากเลย
มื้อนี้เป็นการเดินทางที่ซิโบฮาเบ้บ่ฮู้จุดหมายปลายทางเลย เป็นการเดินทางที่รถอันเดอร์เกาะ
รถกระบะ
เป็นการเดินทางที่รถจักรกับเพ ไปบ้านนายางกะ บรรยากาศเป็นโซโวเซเวอันเดโอ้ย จิแหละทุกคนการเดินทาง
มันไม่แม่นเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้มันไม่แมนนะเราก็เลยกลับมาหลวงพระบางคืนนะ พาทุกคนมื้อนี้มันเป็นวันศุกร์นะคนอยู่เวียงมาลิ้นหลวงพระบางหลายแฮ่หลายว่าจากการสังเกตเวลาเราขี่รถไก่ห้านเข้าห้านใดก็เต็มเดี๋ยวมื้อแลงสิคลิปต่อไปสิพาทุกคนไปย่างเลาะตลาดแลงไปเบิ่งคนเวียงจันทน์มาลิ้นหลวงพระบาง ไปเดี๋ยวถ้าแกงนอสุก เดี๋ยวไปล้างเครื่องก่อนเป็นอย่างที่ใส่แป้งนัวแล้วต้องหัวแล้วอ่ะ
จักน้ำ
ใส่หมดนี่บอก
มาดีวะอีต้นเจ้าของบ้านนะ
บ่ได้อีตนคอตัวเองเลยว่ะ อ่ะ
ประมาณนี้แหละเนาะ สองบวงเนาะ เดี๋ยวกับมีบวงที่สามที่สี่มานำเนาะ
สร้างว่าไอ้ก้อยก็บ่เคยใส่อันกายงานจักเทื่อ
สารภาพบาปมาเดี๋ยวนี้
เรื่องนั้นก็ให้มันจบไปซะ เดี๋ยวแกงนอกก่อนโอ้อยากหิวข้าวดิแซ่บบ่น่าแซ่บบ่
เรียบร้อยแล้วเนาะเฮ้ยหม้อบักถ้วยบักใหญ่เลยเด้อนี่
เป่าให้ตัวเองนี่
อันเป่าเค้กเนาะ
คิดว่าวันเกิดกันแล้วไป
ใส่หมดเลย
น่าแซ่บบ่
ยากเดี๋ยวนี้ยากแห้งแล้วเดี๋ยวนี้นะ
หิวข้าวแห้งอะบ่
แม่น
อีพ่ออีแม่เอ้ยเสียเดี๋ยวค่อยตักเอง
ได้หมดบ่ถ้วยนี่
ก็จงไว้นะบ่หมดก็ได้
หมดเลยหมดเลย
บ่หมด
หมด
พอละจงไว้มันหมดเข้ามากินนี่
พอพอ ไป
เดี๋ยวไปเอิ้นแม่มันมากินก่อนน่าแซ่บอันนี้ไปซื้อของกินอยู่ข้างตลาดหลวงพระบางมา
เป็น
ข้างตลาดหลวงพระบาง
ทางตลาดของบาง
ข้าง
แถวตลาดมืด
เดี๋ยวตลาดมืดเว้าอะไรกับบ่ถือแล้วหิวข้าวแฮงพุ่นป้าแกงนอกฝีมือตัวเองบ่เคยเป็นสองห้องไผเพราะแกงคนเดียวก็คือ <laughs> แซ่บอ่ะกินข้าวฝากแม่อยู่
บอกใครก็
นี่ที่แรกว่าที่ไปซื้อเครื่องวันนี้ฝากแม่คือสิบ่ทันแล้วมื้ออื่นเช้าซะ
โอ้ยอยากก็ยากเนาะครับปอกหน่อยก็พอแล้วเนาะ
แซ่บ
บ่ได้กินดนละนี่ก็ได้ยากอยู่เด้แซ่บ
แซ่บเอ้ยกองสันตึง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 เอามือออกแซ่บบ่ฮ้อนไข่ปิ้งอะไรอ่ะ
เจ้าของห้างเหรอครับพี่น้ำอยู่
มันเป็นมาสองคนเราหิวข้าวสวยแฮง
ครับ
แซ่บแฮง
ปกติอูสิมักแกงนอแบบสดๆเนาะแต่ว่าช่วงนี้แบบผสมผสาน
ฮ้อน ถ้ามันเย็นก็จะกินแซ่บเลย
ได้ใจครับ ฮ้อนๆที่ไหนได้ใจดี มีแห้งขนาดหิวแห้ง
หิวข้าว
ไม่อยากเทในมือ
จะเค็มวะไอ้ไส้อั่วแผ่น แต่อาหารชนิดใหญ่ที่ต้วยว่าเค็มแล้วแม่งโคตรเค็มเลยอะ
บอกกันกินครับง่ายๆยัง ไปแล้ว
ค่ะ
หมดอยู่หมอหนึ่งมื้อนี้ เกือบซื้อสองถุงนอนเนาะ คือว่าย่านน้อยๆอยู่ครับ
ว่าคันเฮาบ่ซื้อเครื่องหยังมาใส่กันน้อยอีหลีอะ เนาะ อันนี้ บ้านเฮาสิเอิ้นลูกโดด
หืม
ลูกโดด
ได้ลูกโดด
มะเขือนี่นะแกงแบบนี้เขาเอิ้นลูกโดด
อันแม่โดดกับพ่อโดดจะเป็นยังไง
อ่ากะสิน้อยใหญ่กว่านี้นึง
อืม
ทำบ่แม่น เขาได้กินแบบนี้อยู่ให้อยู่นานแม่งเอาเกลือมาจุ่มมะเขือนี่กิน ตัวสี่พาเฮ็ด
เป็นอย่างนั้นเจ้าบอกเขาเจ้าคือรสชาติมาตรฐานดีเลยว่ะ
อืม
โอ้มีแฮงเลย แต่สวยคนนั้นบ่ได้กินข้าว
หิวขนาด ที่รถมาอยากแว่ขนาดเลยอยากแว่กินข้าวขนาด แต่ มันใกล้สิฮอดแล้วหั่นน่ะมันกระทืนน่ะแว่กินกัน เขาอยากกินแบบกินกินกินอยู่ แต่ว่า มันฮ้อน ก็เลยได้ค่อยกิน ตัวจะบ่เคยกินแกงงอนผักอีตู่อะ
บ่ฮู้กันน่าจะเคยที่บ่เออบ่เคยว่ะ
เอาดี
บ่ฮู้แต่รสชาติก็คุ้นเคยอยู่เลยล่ะ
ๆฮ้อนเผ็ด
ผักอีตูมีชื่อเอิ้นชื่ออื่นบ่บ้านเจ้า
บ่ฮู้
อยู่สาวเขาเอิ้นผักแรงหลัก
อืมแมงลักแม่นภาษาไทยติบ่
บ่ฮู้เด้
ภาษาไทยเอิ้นผักแมงลัก
หึ
ภาษาไทยเอิ้นผักแมงลัก
แรง
อ๋อ หมดทุกอย่างเลยแซ่บบ่เต้ย
แซ่บอิ่มหลายอิ่มโพดอิ่มเหลือ
ทุกคนมาหลวงพระบางเท่าไหร่อะน้ำหนักขึ้นตลอดตัวเท่าไหร่ละน้ำหนัก
77ฮู้พิลึกหลาย
อู้50อะ49กินข้าวซะนี่50อะตอนบ่กินข้าวตอนหิวข้าวสั่งได้49โล
บ่แม่น
ตอนนี้กินข้าวแล้ว 50แล้ว
บ่แม่น 79แล้ววะเดี๋ยวนี้
เจ้าว่า79นะ
อันแรกกินข้าวใส่
เออเจ้าว่า79กินข้าวใส่ทุกคนตอนนี้เฮากะกินข้าวแล้วพวกเฮากะสิพากันไปอาบน้ำแล้วก็สิออกไปเลาะตลาดฮะ
เอาว่าเธอออกไปรอก่อนจึงมาอาบ ออกไปรอจึงสิมาอาบ
โอ้ยอาบก่อนเลยเนาะค่อยไปเลาะเนาะ
ฮะไปสิไปรอก่อนจึงมาอาบเดี๋ยวก็เหนียวคือเก่า
ไป เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะคลิปนี้ก็มีทางรถเป้รถเพขี่รถตามทางมายุมะยะเนาะแล้วก็มาจบที่เฮือนพักที่เราเคยพักนี้เนาะกะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนในคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวไปล้างถ้วยให้เพิ่นก่อนล้างถ้วยเมียนเฮือนควายเพิ่นก่อน
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย